เห็ดผึ้งหวานจ้ะทุกคน เห็ดผึ้งหวาน ดอกงามๆ เลย พาเข้าป่า พาเข้าป่ามาเก็บเห็ดจ้ะทุกคน เห็ดผึ้งหวาน เจอแล้วดอกแรก ดอกแรกแหกหมาน เนี่ย ดอกงามๆ ถมไว้ เบิ่ง เบิ่งดอกนี้ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มาก เห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะทุกคน เห็ดผึ้งหวาน นี่อยู่ใกล้ๆ กัน ดอกใหญ่ๆ อยู่ใกล้ๆ กัน ถ้ามันออกมันจะออกอยู่ติดกันนะจ๊ะนะ มันสิมีหมู่ นี่ ยังบ่เฒ่าเอาได้ ดอกงามๆ เบิ่ง ดอกนี้บ่ค่อยงาม ไม่ค่อยสวย ฝนตกจ้ะทุกคน เจอแล้วหนึ่งดอก เห็ดผึ้งเกาลักจ้ะทุกคน เห็ดผึ้งเกาลัก เห็ดผึ้งเกาลัก ดอกงาม ฝนตก ฝนตก เห็ดผึ้งเกาลักจ้ะทุกคน ดอกงามๆ ดอกตุ่มๆ เห็ดขาเหลืองจ้ะทุกคน เห็ดขาเหลือง ฝนก็ตก หนาวดิ อากาศหนาวแล้ว ฝนตก หมอกก็ลง โอ้ย เก็บกะเหี่ยไม้เหี่ยมือ มันเย็นเนาะจ้ะเนาะ เย็น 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 เนี่ย เห็ดผึ้งหวาน มันออกอยู่กับต้นไม้ ยังงาม เห็ดผึ้งหวานจ้ะทุกคน เบิ่ง ดอกน้อยๆ งามๆ เจออีกแล้วหนึ่งดอก นี่ ดอกงามๆ มันเปียกเนาะจ้ะเนาะ มันเปียก เห็ดตีนแกะจ้ะทุกคน เห็ดตีนแกะ เพื่อนกลุ่ม เห็ดผึ้งหวาน มีแต่หัว นี่หนึ่งดอก นี่หนึ่งดอก ดอกนี้งามมากทุกคน ดอกใหญ่ๆ ขาอ้วนๆ นี่ ถมไว้ นี่ดอกหนึ่ง นี่ ได้ ดอกนี้ก็งามๆ ทุกคน งามมาก งามมาก สวยงาม เจออีกแล้วจ้ะทุกคน หนึ่งดอก เนี่ย ดอกอ้วนๆ งามๆ เบิ่งขา เบิ่งทาก ขาอ้วนๆ งามๆ นี่จ้ะทุกคน เห็ดที่เก็บมาวันนี้ เห็ดผึ้งหวาน เห็นนะ ที่เก็บมาวันนี้ ได้หลายอยู่ ได้หลายอยู่ ดอกตุ้มๆ ก็มีหลายดอก จ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งไว้จะได้บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ กดติดตามนำเด้อจ้าเด้อ จะได้บ่พลาดคลิปต่อไป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า เพราะว่าช่วงนี้ช่วงเห็ดผึ้งออกเนาะจ้ะเนาะ เห็ดออก เห็ดในต่างแดนออก จ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามด้วยจ้าเด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้า บ๊ายบาย